อายุเท่าไหร่ก็สามารถนวดยกกระชับปรับรูปหน้าสไตล์อากีร่าได้ สวัสดีค่ะ ครูธัญสอนนวดหน้าพลิกชีวิตนะคะ หลายท่านสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยว่า อายุเยอะแล้วสามารถนวดหน้าได้ไหมคะมีลูกอยากให้ลูกมาฝึกเรียนนวดหน้าเนี่ยจะทำได้ไหมคะ บอกเลยค่ะ วันนี้เรามีเคสตัวอย่างนะคะ เป็นเด็กน้อยอายุ 18 ปี ก็สามารถนวดยกกระชับปรับรูปหน้าได้แล้ว และที่สำคัญเลยนะคะ สามารถใช้มือตัวเองเป็นเครื่องมือผลิตเงินสร้างเงินด้วยการนวดหน้าได้ค่ะ แล้ววันนี้ครูธัญไม่ได้มาคนเดียวนะคะ สวัสดีค่ะน้องบิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องบิวนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
ตอนนี้ 17 ย่าง 18
17 ย่าง 18 ปี แล้วบิวเนี่ยนวดหน้ามาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
4-5 ปีค่ะ
4-5 ปี จริงๆแล้วเนี่ยน้องบิวเนี่ยนะคะ มีการเริ่มเรียนฝึกนวดหน้ามาตั้งแต่อายุ 13 ปีแล้ว ตอนที่บิวเริ่มฝึกเนี่ย ฝึกนวดหน้าเป็นยังไงบ้างกับการฝึกเรียนครั้งแรก
ตื่นเต้นค่ะ คิดว่าจะทำได้หรือเปล่า หลังจากนั้นก็ฝึกมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ก็จำได้ฝึกวันไหนว่างก็จะมานวดหน้าให้ครูธัญค่ะ แล้วก็คุณยาย
ช่วงแรกๆเลยเนี่ยที่เราได้ฝึกการนวดหน้าเลยเนี่ยจำท่าได้ไหม
ช่วงแรกจำไม่ได้ค่ะ
แล้วทำยังไงถึงจำได้
ก็ถ้าว่างๆก็จะเอาหุ่นมาฝึกกับหุ่นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็บางทีวันไหนว่างก็จะมานวดหน้าให้ครูธัญค่ะ แล้วก็ครูธัญก็จะบอกว่าท่านี้ถูกไหมน้ำหนักได้หรือเปล่าค่ะ หนูก็จำเอา พยายามจำมาเรื่อยๆค่ะ
หน้าครูธัญนะคะที่เห็นเรียวแบบนี้ก็เพราะน้องบิวเนี่ยแหละค่ะ น้องบิวเนี่ยจะนวดหน้าให้ครูตลอดเลยนะคะ ฝึกนวดแบบสม่ำเสมอประจำเลย แล้วตอนที่บิวเรียนไปใหม่ๆเนี่ยกี่อาทิตย์หน้าบิวถึงเริ่มลงมือปฏิบัตินวดให้ครูได้
ก็ถ้าจำช่วงแรกๆจะเป็นอาทิตย์หนึ่งนะคะ
สัปดาห์หนึ่งนะ ก็เริ่มที่จะมานวดหน้าให้ครูได้แล้ว ตอนที่นวดเนี่ยก็จะคอยบอกตลอดเลยว่าน้ำหนักมือประมาณเท่าไหร่ยังไงนะคะ แล้วตอนที่เก่งๆเลยก็คือได้ตอนที่ฝึกกับคุณยายใช่ไหมทำไมฝึกกับคุณยายแล้วเก่งขึ้น
คุณยายเขาอายุเยอะด้วยค่ะ แล้วก็มีริ้วรอยร่องลึกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เก่งขึ้น เพราะว่ามันได้รู้จุดร่องลึกเนี้ยต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าที่มีปัญหาริ้วรอยร่องเยอะๆ พอบิวเจอฟึบเนี่ยครั้งแรกนี่แก้ได้เลยไหม หน้าของยาย
ก็ยังไม่ได้นะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้หลัก Anatomy อีกทีค่ะ
มาเรียนรู้หลัก Anatomy ด้วย พอหนูรู้ไปแล้วหนูเอามาแก้ยังไงลูก
ถ้า ร่องแก้มเงี้ยค่ะมันมีน้ำเหลือง เราก็ดึงตึงแล้วก็ปี้ค่ะแล้วก็อัดคอลลาเจนเข้าไปค่ะ
บอกได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ จะอายุน้อยหรือจะอายุเยอะก็สามารถนวดหน้าสไตล์อากีล่าได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่นวดได้ค่ะ นวดเป็นสร้างผลลัพธ์ได้ด้วย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องฝึก ฝึก ฝึก และก็ฝึกนะคะ ท่านไหนนะคะที่อยากจะเรียนนวดหน้าแล้วมีความกังวลใจอายุเยอะมากแล้วจะเรียนได้ไหม อายุน้อยและจะเรียนได้หรือเปล่า ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณก็สามารถนวดหน้าสไตล์อากีล่าได้ค่ะ เพราะว่าคีย์ของความสำเร็จของธุรกิจนี้ก็คือการลงมือทำค่ะ ยิ่งนวดหน้า ยิ่งฝึก ยิ่งเก่งค่ะ คุณฝึกไปเรื่อยๆ และถ้าอยากเก่งมากๆ ก็ลองหาหุ่นที่ค่อนข้างมีอายุ มีปัญหาเรื่องริ้วรอยเยอะๆนะคะ ถ้าคุณเนี่ยเริ่มฝึกปุ๊บคุณแก้ปัญหาได้แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุด มันจะทำให้คุณเก่งและชำนาญมากขึ้นค่ะ การนวดหน้าไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ การแก้ไขริ้วรอยบนใบหน้า การปรับหน้าจากหน้าบานเป็นหน้าเรียวก็ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ เพียงแค่คุณเนี่ยรู้วิธีการนวดแบบถูกวิธีถูกต้อง แล้วก็รู้ลึกรู้จริงโครงสร้างของชั้นผิวและหน้าของเราเนี่ยเกิดริ้วรอยได้อย่างไร เราจะทำวิธีไหนแก้แบบไหน เรียนนวดหน้าที่สไตล์กีล่าเนี่ยเราสอนคุณหมดค่ะ กระบวนการขั้นตอนของการนวดหน้า และโครงสร้างของชั้นผิว ต้นเหตุริ้วรอยของความแก่ เราจะแก้ไขได้ด้วยมือของเรา มาเปลี่ยนมือของเราให้เป็นขุมทรัพย์สร้างเงินกันดีกว่าค่ะ วันนี้ครูธัญขอตัวกันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ